สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามสวนชะลอมอยู่นะครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับ ผมอยู่ที่สวนชะลอมนะครับ จะพา ท่านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาดูอีกมุมหนึ่งของสวนชะลอมนะครับ นั่นคือสะพาน ที่จะลงไปเก็บฝรั่งนะครับ มุมนี้เราก็จะทำเป็นที่ถ่ายรูป นะครับ เวลาท่านลูกค้ามาก่อนลงฝรั่งถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนิดนึงนะครับ แล้วก็ลงไปเก็บฝรั่งนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของ มุมสวนด้านบนนะครับ ที่มองไปก็จะมีแต่ฝรั่งเขียวขจีนะครับ เอาไว้ต้อนรับท่านลูกค้านะครับ ก็ ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวน่าจะใช้เวลาอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะได้ให้ เปิดบริการลูกค้านะครับ มุมด้านบนที่ก่อนลงมาก็จะผมอาจจะทำเป็นศาลาไม้ไว้อีกสักหลังหนึ่งนะครับ เพื่อให้ท่านลูกค้าได้นั่งพักผ่อน หย่อนใจนะครับ แล้วก็มุมนี้ ก็สามารถพาน้องหมานะครับ มาวิ่งเล่นในสวนได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีลานให้ นะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับสำหรับโกดังที่เห็นนั้นอาจจะทำเป็นเขาเรียกว่าโชว์รูมบ้านน้องหมานะครับ <laughs> บ้านน้องไข่ตุ๋นน้องโมจินี่แหละครับ ตอนนี้อยู่ในบ้านเสร็จไม่อยู่ข้างนอกแล้วเข้าอยู่ในบ้านกับคนแล้วนะครับคงใส่ต้อง ทำบ้านให้เขาต่างหากนะครับ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศที่เรากำลังปรับปรุงอยู่นะครับ เอาไว้ต้อนรับท่านลูกค้านะครับ เดี๋ยวเจอกันที่สวนชะลอมนะครับ สวัสดีครับ